ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
ผมทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์
โอ้ยแรงครับแรงดอกแรงครับหนักหนักหน่วงทุกดอกครับโอ้ย โอ้ยศอกมีศอกมีมีฤาษีบทยามีศอกกลับโอ้โหนะครับนาลายปั่นเขียนครับ อันนี้ใครครับเนี่ย
ต่างด้าวเพชรชุมพวง
อืมต้องเล่นยาโดบเลยครับวันนี้
เอาเต็มที่เลยครับ
คุณอยากเจอใครครับ
วันนี้คงสนุก
อยากเจอใครครับวันนี้
อยากเจอทีวี ทีวีศักดิ์นะ ชื่ออะไรนะ
ทวีศักดิ์เมืองชุม
ทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์อยากเจอครับ
ออกอาวุธให้ดูหน่อยอยากเจอเขาอ่ะเจอยังไง อืม
ตู้
แทงเข่าลอย
ตู้
แทงเข่าลอย
ตู้
แทงเข่า เข่าลอยโอ้โห
ตู้
รุนแรงครับรุนแรงหนักหน่วง
อยากเจอทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์จะแน่แค่ไหน
เอาเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วครับโอ้ยขวาครับโอ้ยนะครับมียกทวีศักดิ์ยกยกการรับครับต่อยโอ้โหต่อยนะครับพุ่งเข้าเลย โอ้โหถีบครับโดนถีบครับหงายท้องครับหงายท้องเอาเข้าไปใหม่ครับเข้าไปใหม่โดนถีบอีกครับโดนถีบอีกโดนถีบอีกหงายท้องครับจำบ้านเลขที่ได้หรือเปล่าครับ เอาเลยครับมาเลยครับตั้งหลักมาใหม่ ตั้งหลักมาใหม่เข้าใหม่ครับเข้าใหม่เข้าใหม่โอ้โหครับห่างกันครับห่างกันเกินไปครับ โอ้โหถีบครับถีบเอาโดนครับโอ้โห ไปแล้วครับโดนนับครับนับไม่นับลุกไวครับกรรมการไม่นับครับทวีศักดิ์นะครับเก้าสามขุมเข้ามาครับเอาว่าโอ้แทงเข่าลอยครับแทงเข่าลอยโอ้หงายท้องครับหงายท้องไหวไหมครับไหวครับไหวครับ ไหวไหมครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดครับจำบ้านเลขที่ได้ไหมครับ ไหวไหมครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเซครับเซเซ เซแล้วครับ
บ้านกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย บ้านเลขที่อยู่ไหน ตอก บ้านนอกโว้ย
โอ้ยเหงื่อกูยังไม่ออกเลยไอ้กระจอก ไอ้ต่างด้าวเพชรชุมพวง บ้านนอกเว้ย บ้านนอกเว้ยตัวนี้ของจริง